กราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพ่อบ้าน Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง ที่มันที่มันเป็นดราม่ากันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็คือ อะไรนะที่ที่ที่มันมีคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าตัวไอ้เจ้า mt ศูนย์ เก้า เนี่ย ตามตัว cbr หกร้อยห้าสิบ F เขาเรียกว่าอะไรที่ที่ไป reflash กล่องอะไรมานี่เนี่ย ตัว ศูนย์ เก้า ตาม หกห้าศูนย์ ไม่ทัน คือถ้าถ้ามองในมุมมองของผมก็คือผมก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่ขับไอตัว หกห้าศูนย์ F อยู่ ถ้าให้เทียบตามสเปคข้อมูลอ่าแรงม้าต่อน้ำหนักของทั้งสองตัวเนี่ย ก็คือยังไงมันก็สู้ mt ศูนย์ เก้า ไม่ได้หรอกครับ ถ้าถ้าในเดิมๆนะ แล้วก็ในกรณีที่ หกห้าศูนย์ ไป remap reflash กล่องไปอะไรมาเนี่ย ถึงแรงม้าจะเพิ่มเป็น เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เนี่ย ในส่วนตัวผมก็มองว่ายังไงก็สู้ไอ mt ศูนย์ เก้า ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าถึงถึงแรงม้าจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเจ็ด แต่ว่าหมายถึงแรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ย มันก็น้อยกว่า mt ศูนย์ เก้า อยู่ดี เพราะว่า mt ศูนย์ เก้า มันมีแรงม้าถึงร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าแรงม้า แต่น้ำหนักตัวเนี่ย ไม่ถึงสองร้อยมั้งถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเคยอ่านอยู่ น่าจะไม่ถึงสองร้อยกิโล แต่ส่วนเจ้าไอ้ cbr หกห้าศูนย์ เนี่ย แรงม้า แรงม้าเดิมมันอยู่ที่ เก้าสิบห้า น่าจะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ในในในสเปคมันนะนะ สเปคชีตอะแต่น้ำหนักตัวเนี่ยมันสองร้อยสิบกิโล ถ้าสัดส่วนมาหารกันดูเนี่ย แรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ย mt ศูนย์ เก้า มันเยอะกว่าอยู่แล้ว <laughs> คือยังไงมันมันก็ชนะอยู่ดี ถ้าถ้าจะมองกันในแบบแข่งกันนะครับ ผมก็ไม่รู้นะในความคิดของผม เพราะว่าผมเป็นก็เป็นคนหนึ่งที่ขับ cbr หกศูนย์ F อยู่เออผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันก็สองร้อยเหมือนกันอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะเราก็ไม่รู้จะเถียงกันไปทำไม ก็ซีซีมันก็เยอะกว่าอะไร มันก็ต่างกันเยอะ เออ ถ้าไป mt ศูนย์ เก้า ไปเทียบกับอะไรนะ ไปเทียบกับไอตัว อาร์ หก อะไรอย่างเงี้ย อาร์ หก แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ซี บี อาร์ หกร้อย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็สู้หกร้อยไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าแรงม้าของพวกนั้นน่ะ มันร้อยน่าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอะ แล้วก็น้ำหนักตัวก็เบากว่า mt ศูนย์ เก้า ด้วยอันนั้น อันนั้นก็อาจจะชนะ แต่ถ้าจะมาเทียบกับ ซี บี หก ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ หกร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยผมว่ามันมันมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมก็ มองว่ามันมันข้อมันก็โอ้มันต่างกันเยอะครับ มันมันเอามาเทียบเอามาแข่งกันไม่ได้หรอกผมว่า ผมว่าเราก็ขี่ขี่ไปด้วยกันนั่นแหละ มันไม่เสียหายเลยหรอก นะ ผมก็ ในความคิดส่วนตัวผมก็ประมาณนี้ไม่อยากให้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 สองกลุ่มเรามา ต้องมา มาขิงกันมา เอ้ยรถกูแรงกว่ารถ อะไรรถซีซีน้อย แรงกว่าซีซีเยอะ รถกูซีซีเยอะกว่าแรงกว่ารถมึงแน่นอน รถมึงซีซีนิดเดียวเอง อะไรอย่างเงี้ยมัน ผมไม่รู้จะว่ายังไงนะ ผมก็ มันก็มีนะเพื่อนที่ขี่ mt ศูนย์ เก้า ก็ มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรแล้วก็ไปด้วยกันได้ แล้วก็ มันมีอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมที่เป็นของช่องเลยนะ โซอะไร เอส โอ แอล Rider ของพี่อะไรนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันที่ขี่ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ คันสีแดงอ่ะ ที่ที่แกเคยทำอันนั้นไว้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ขออนุญาตช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเอาลิงก์ช่องมาแปะไว้ให้หน่อย เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งที่พี่เขาทำ อะไรนะอัตราเร่งอ่าระหว่าง mt ศูนย์ เก้า กับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ อ่า อันเนี้ยชัดเจนเลยคลิปเนี้ย คือเดิมๆทั้งคู่เลย คือมันเห็นผลต่างอย่างอย่างอย่างชัดเจนเลยถึง อ่าถึงถึง ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ จะออกตัวดีแค่ไหนอ่ะ
Okay.
เกียร์สองเกียร์สามมันก็โดน mt ศูนย์ เก้า กินอยู่แล้วครับ มันมันฉีกไปเยอะเลย มันมันไม่ใช่ค่อยๆฉีกนะ มันแบบฉีกแบบ เหมือนคันหนึ่งจอดอยู่แล้วคันหนึ่งขี่ผ่านอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกัน ผมขออนุญาตช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมเอาลิงก์มาเลยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากให้จบประเด็นเรื่องนี้ครับ เพราะผม มันก็รู้สึกไม่ดีนะครับแบบ ผมผมก็อยู่ในกลุ่มอันนั้นเหมือนกันนะ กลุ่มเพจของ mt ศูนย์ เก้า เพราะว่าตอนแรกผมก็เป็นคนชอบ mt ศูนย์ เก้า แต่ตอนนั้นน่ะ ตอนที่ผมจะซื้อเงินมันไม่ถึง ผมก็เลย เออ เอาอันนี้ก็ได้ มันก็ ก็ขี่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่อยากให้ ทะเลาะกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ยังไงก็เราก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนั่นแหละ สวัสดีครับ